ชองลักันสวัสดีครับคลิปนี้เป็นเอาทางหุ้นดาวโจนอเมริกาและรอบปกติของมาดามยูวันที่6ธันวาคม2568แนวทางคืนนี้วิ่งรูด3กับ8จอ30 31เน้น36 37จอ80 86เน้น81 87 ชุด3ตัว4-3-8ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยมาดามยูเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆฮปังๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องละครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ